ง ดูไข่มดแดงค่ะ ตื่ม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 
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ดูไข่มดแดงไอ้ตื่นตื่น
ลูกเจี๊ยบเหรอลูก
ตื่นตื่นอ่ะเดินผ่านไปค่ะ
ลูกเจี๊ยบโอ้มะละกอมะละกอหลายใบใช่ไหมลูก อุ้ยอุ้ยเหยียบอะไรคะ
เดี๋ยวเราไปดูไข่มดแดงกัน
อ๋อพริกน่ารักจังเลย พริกเอาพริกสีขาวค่ะลูกพริกสีขาว
<laughs> พริกหมดฝนแล้วลูกพริกหมดฝนแล้วไข่มดแดงจะอยู่ตรงนี้
มากกว่าอย่าไปใกล้ไปไก่แม่ลูกอ่อนได้แล่นไป
มาตัดมาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่งนี้
อ้าวไก่วิ่งตามพ่อก่อนแล้วลูก
มาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่งนี้ได้ไหมนะ
ไก่จิ๊บจิ๊บปูลูกไก่เยอะ ไม่ได้หดน้ำมันบักนาวนี่
มาดูมดแดงมีไข่หรือยังนี่นี่ฝั่งนี้มาได้ลูกมาได้นี่
โอ้มะนาวดอกกำลังเกิดแล้วลูก
ผ่านมาได้
มะนาว
มะนาว
มะนาวไหนคะมะนาว
นี่นี่ดอกเต็มเลยนี่เห็นไหมนี่ดอกเต็มเลยไม่นะเห็นไหม
ไหนลูก มะนาว
ดอกเต็มเลยค่ะ
ไหนคะ
เอามะพร้าว
มะพร้า ว
พร้าวแห้งด้วยลูก
มะพร้าวแห้งอันนี้
พร้าวแห้ง
จับจับ
สะดุดไม้ค่ะลูกสะดุดไม้
อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรคะ
มะนาว
มะนาวมันคือมีเพียมาลูก
มะนาว
มะนา
ช่วงเมื่อกี้ไงฝนไม่ค่อยมาค่ะ
ว มะนาวมะนาวกินได้ตลอดทั้งปี
มามาดู มาดูมะแดงมะแดงต้นนี้ไหมนะมะแดงต้นนี้
โอ้มะละกอต้นไหน
มะละกอคนใจสอยเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ไงมดแดง
มะละกอ
ให้ให้แม่นามาดูว่ามันเป็นแต่มีไข่หรือยัง
มะเขือเทศ
หืม เอา
เอามันเป็นอุ้ยไม่ใช่ มะม่วง มะม่วงเป็นดอก
นี่แม่นาแม่นาคิดว่ามันมีไข่หรือยังคะ
ม่วงเป็นดอกแล้วค่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไง ยังไม่มีนี่ ไข่มันยังไม่โต
อะไรล่ะลูก อะไรคะ
นี่นี่นี่
โอ้พอก้อนมดแดงเนี่ย
ใช่มดแดงค่ะ เห็นไหมว่าคุณตามาดูให้แล้วเมื่อวานมัน อ๋อไม่ใช่มันกำลังจะทำรังเพิ่มไหมนะเมื่อวานมันมีรังนั้นรังเดียวเลย วันนี้มันทำรังเพิ่ม
มดแดง
แล้วก็เห็นไหม
รังมดแดง
ดูเห็นไหมนี่ไข่มันร่วงลงมา แสดงว่ามีคนมาสอย
นี่ของเดี๋ยวหลบก่อนหลบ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  รังมดแดงเห็นไหมลูก
มีคนมาสอยก่อนแล้วค่ะ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวมันกัด
เพิ่งดูเมื่อวานเอง
เป็นไง ไอ้ฝนมาเหยาะบึงเจ๋
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อวานมันรังมันไม่เป็นแบบนี้ไงใบก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
มีมะละกอด้วยลูก มีมะละกอ
แล้วก็มันก็จะมีข้างบนด้วยเด้
อันนี้อะไรคะ อะไรลูก มะม่วง
โน่นรังหนึ่งอยู่ข้างบนนั่นนะ
ใช่ไหม
<coughs>
อาจจะจับ
มะม่วงลูกมะม่วง
มะม่วง เอ้ยมีมดแดงอยู่นี่ลูก
มันมีรังข้างบนด้วย
อืมโอ้แดงเยอะ
อ๋อแล้วข้างบนยังอยู่อยู่
มดแดง
เอ
แดงเยอะไหมคะบ้านเราก่อนร่างขังเครื่องหมกใหญ่เลย
ใช่อันนั้นอันนั้นน่าลุ้นค่ะ
อ๋อมะม่วง
แต่ใบมันจนใบมันเหี่ยวอ่ะแสดงว่ามันทำรังนานแล้ว
มันจะมีมด
หรือว่ามีแหย่แล้วก็ไม่รู้นั่นไม่นาว่าไม่เห็น ไม่เห็นตัวมดไหมก็เห็นอยู่น้อยๆแต่รังนี้ มีการมาเหยาะดูนี่
แดงวิ่งมาเลยเหรอลูก แดงวิ่งมาเลยวิชาศึกษาธรรมชาติของพ่อจอน
อ๋อนี่นี่
พ่อจอนพ่อจอนมาดูวิชาศึกษาธรรมชาติ ดูมดเหรอลูก
อ๋อแสดงว่าแสดงว่ามีคนมาเหยาะดูแล้วเพราะว่าเนี่ยเนี่ยมดมันกำลังจะยึดรังเข้าที่
ดูมด สวัสดี
สวัสดีครับ เอ้า
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อลูกฝรั่งคือมาเล่นอยู่แดดแต่ลูก
โอ้ ป้า
หนู
เอาคือมาหอนแล้วแท้
ลัดมาบนขวางนี่
กำลังสิมาแย่ไข่มดแดงสู้กินนี่ไหม
โอ
ว่ามันสิเป็นแต่มีมีไข่บ่สิเด้
้
อันอันนี้ล่ะบักฮุ่งกะลดต้นทุนบักฮุ่งเจ้าของบักหน้าบักพริก
เออเห็นโลดโอ้คือดีแต่แม่นี่บักฮุ่งของพ่อ
มาเส จ้า ปลูกหมักหน้า
ไปไหนกันมานี่
มาจากบ้านน้ำพองเลยเด้นี่ที่เอาเห็นโพดตำบักฮุ่งไหม
เต้เอาเหลือ เหลือนึกว่ามาแถวเขื่อนอ๋อให้พ่ออุ้มพ่ออุ้มมามาไม่นะถือไม่นะถือพ่ออุ้ม
เอา เออ
หนึ่งสองสาม
ออกจากน้ำพองมาออกจากบ้านมาเลยเด้นี่
นี่
ตั้งท่ามาปีเลยเด้นี่
โอ้โอ้ป้าป้าป้าขนาดขึ้นไปขึ้นไปไป
ป้าแป๊ะแป๊ะมันฮ้อนมันฮ้อน
ป้าทำไมไม่เหมือนลูกเข้ามา
มันโดน
ฮะ
ผิดคนหรือเปล่าลูก
ทวงอีกแล้ว
โดนแสงเฉยๆค่ะ โดนแสงแสงแดดแสงแดด
ป้าแคทแล้วมีผู้ใดทวง
โอ้ยแสงแสงเข้าตาแสงเข้าตา
ขนาดไปหาหมอแทนที่สิตรวจอันโรคอันท้องเสียอันแม่แทนที่สิตรวจหาเชื้อตรวจหาโรค
เออ
ขึ้นมาเล่นด้วย
ซีด
เออ
ว่าขาวเกินไป
เอาบ่
สวัสดี
จ้า
สวัสดีป้ายังคะ
ตรวจอัน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่ะอายา
โอ้เขินเขินเขินใส่แมสก็เลยเขิน
เขียนอยู่ มันร้อนลูกมันร้อนยกแสงเข้าตาแสงเข้าตา
โอ้ยดีให้นี่ ต้นทุนเขามีหมดเลย
อันไหน
ทุนเขานี่
แม่นจ้ะตัว
โอ้ยดีให้
ไก่ไก่เอาไก่ไปต้มบ่
ห่วยสิได้หัวใจต้มหุ่นละจอย
เอาไก่ไปไก่เอาไก่ไปต้มก็ได้เด้นี่ อุ้ยบ่แต่เรื่องหนาเนาะสิต้มย่างไก่บ้านสู่กิน
เบิ่งบอกคุณป้าต้นเตี้ยๆกระโดด
แม่นจ้ะบ่คุ้งกรอบเอาไปเอาไปเก็บไปกินน้ำแน่ ก็ต้องซื้ออันนั้นดอก เอาไปตำเองเลย
หนูคือโดกคักแท้
อันนี้มันได้เอื้อยตามจริงมันเต็มอยู่ในห้อยจ้ะ
ฟาด
เนี่ยตามจริงมันเต็มไปหมดนี่เลยที่นี่อันฝนมันตกหรอใบ
ซ่องออกกันแน่
ฮะ
ซ่องออกกันแน่อันวิดีโออยู่ดิ
โอ้
เอาว่ะอัดวิดีโอ
ตี
โอ้
วะ จอยเขาเจ้าอัดวิดีโอ
แขก แขกมาบ้านค่ะแขกมาบ้าน
โอ้ยเขาเจ้าอัดวิดีโอกับบ่รู้เลยเนี่ย
แขกมาบ้านค่ะ
เหรอ
แขกมาบ้ ป้าดป้าแคทกับลุงมาตั้งไก่เด้นี่ลูก
หมุนมาก หมุนมากเนาะ
มาตั้งไก่แม่ป้าดมาเก่งแท้
อันท่านคุกคักคักคัก
ป้ามาเล่นด้วย
มึงดูยาย มาแต่น้ำพองมาอุดหนุนส้มตำนั่งเรียกเก็บบักคุ้งไปตำเองรวดไป
ค่ะ
อ่ะปิดเลยค่ะ สวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ อุ๊ยสวัสดีอัดที่เฮที่เฮ
สวัสดีค่ะหรือยัง
ขนมลูกขนมใครคะเอาขนมป้าแคทไปไป ไปกินด้วยกันครับไปกินด้วยกันไปกินด้วยกัน
หมีใครนี่ลูก ชาพี่หมีใครคะ
ไปกินด้วยกัน
ชาพี่หมีใครลูก
ไปกินด้วยกันเดี๋ยวมานั่งด้วยกันเดี๋ยวมานั่งกับพ่อนี่เร็ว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 หมี เออ พี่หมี เอามานั่งสวยๆค่ะนั่งสวยๆตรงนี้นั่งตรงนี้ตรงนี้ เก่งเก่งมาก
นิชาโรคดูเหมือนใครโรค
<laughs>
โอ้ย
โอ้ผีเสื้อผีเสื้อ อะไรพ่อจับไหมลูกเดี๋ยวมันจะตกนะเดี๋ยวมันจะตกนะเห็นไหมป้ากับป้ามาเล่นด้วยเหรอเห็นไหมครับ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 
แต่หนูแต่นิชาขาวมาก
แต่ ขาวเด่น นี่ขาว
อืม
ขาวชมพู
เอ้ยมีแต่คนส่ง
โควิดคือกัน
นั่งเล่นพี่แคท
เจอโควิดก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำมาหากินคือกันครับ <laughs> เอาพ่อกินด้วยไหม พ่อกินด้วยไหมคะคำหนึ่งคำเล็กๆตื่ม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  เอาพี่หมี ดึงดึงลงไหมคะเดี๋ยวพ่อเอาลง
ค่ะขอหน่อยค่ะ
ดึง เฮ้ยพ่อแค่ขอขอชิมด้วยพ่อไปขอกินด้วย
ขอกินหน่อยค่ะ
เออมา
ขอหน่อยค่ะ
ขอหน่อยค่ะชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆอร่อยใช่ไหมลูกโอ้หวงเลย
ขานั่นวะนี่
ตั้งใจมา
หวงเลยหวงเลย
อ่ะขอหน่อยค่ะ
แบ่งแบ่งให้หน่อยค่ะชิ้นนึง แบ่งให้หน่อยค่ะแบ่งค่ะแบ่ง แบ่งค่ะแบ่ง
คิดอยู่คิดอยู่ให้ไหมนะ
แบ่งไหมคะ แบ่งไหมคะ แบ่งหน่อยลูกแบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกันกินด้วยกัน โอ้ อร่อยชอบช็อกโกแลต จากน้อยเว่าเป็นยังถีดคักก็นี่อันนี้อันนี้เว่าได้แค่หางคำ
เริ่มแลนไปมันบ่จ้ะนี่เริ่มแลน
เริ่มแลนกับ คำสุดท้าย
เบิ่งไว้นะเด็
เพิ่งไว้เพิ่งไว้ หูจักทางแล้วเนาะบัดนี้ โอ้
เพิ่นกำลังจะเฮ็ดทางใหม่บ่ครับพี่ก่อน
ค่ะ กำลังเฮ็ดเพิ่นกำลังปรับปรุง
หนู
หูจักทางแล้วบัดนี้ก็อาจอาจจะได้สอดกันมาหากันอีกวะเนาะ
ครับ
ช่วงหน้าหน้าหนาวหน้าฝนไหมอยากส่วนมาช่วงนั้น
มามา มา
ใช่
บรรยากาศไปหาใช้เบ็ดไปหานอนทงสิ
เอื้อยกินเนื้อย่างไหม
ได้หมด
แนะนำเลยครับ
นี่แม่หนูมีเนื้อย่าง
มากินน้ำกัน
มานั่งกิน
มากินน้ำกัน
นี่สิเสมือนทำตัวเป็นร้านอาหารแบบ
แล้วเลยแล้วแรง
เออ
แขกมากินเองเนาะ
แรงเลย
อีเหรียญบ่ใส่ได้
บ่หนูเอาซอสมาบ่เพียวบ่เพียวบ่บ่เพียวอันนั้นดิเพียวแต่จะ
บ่เพียผู้อื่นได้นี่เอา
อ่าไอ้แคทมานั่งทางนี้เออ
ตีเข้ามาใส่หนูโอ้ย
หนูนั่งกับยับเข้าไปอีกจังหน่อย อ่ะสีนั่งแบบไหนมีตังหน่อยอยู่เด้เอาตังหน่อยวะ
หาพี่อันนี้บ่มา
อันนี้มามาพัดลม
เหรออ่าหันมาหัน
ไปหาพี่ก่อนเลย
ปิดเลยก็ได้ครับตัวนั้นมันมีตัวใหญ่อยู่นี่
เนี่ยพูดเนี่ย
แล้วผ่อนแรงลงอีกนิดนึงเอาเบอร์หนึ่งแล้วกัน
หนู หนูจ๋า
อุ้ย
กุลสตรีนะลูก
มันจะหงายหลังนะลูกมันจะหงายหลังนะคะ
บ่ได้ได้นี่ลูก ลูกมันจะบ่ได้ค่าดอง
มันจะหงายหลัง
ลูก
กุลสตรี
มันจะบ่ได้ค่าดองแก
แขกมาทางไกลเหรอลูก ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานกับป้าแค่ไหนเร็วถ่ายรูปคู่ป้าแค่ไหนเร็ว
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานยิ
อุ้ย ยิ้มบาง้เตียว
มนิดนึงนั่นได้ได้ขนมป้าแล้วยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานดูไหมนาดูไหมนา
ยิ้มหวานหน่อยลูก
บ่สน
แบ่งไหมลูก แบ่งไหมคะ
บ่
นี่หนึ่งหลอด
เอาปลาดุกไหม
อร่อยไหมคะ อ้าวหนูเคยกินขนมปังของเจ้าของแต่ลูก
ลอยไหมคะ
หนูเอาชิ้นหนึ่งหนูเอาชิ้นหนึ่งแล้วก็ให้ให้ลุงกินด้วย
ลอย
อืม
อืม
ไม่ได้
บ่ใครได้กินขนมปะ ไอติมหนูมันว่า
แม่ไม่กินขนมใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ใช่
ได้กินขนมใช่ไหม
ใช่
แม่ไม่ให้กินขนมค่ะ
แม่ไม่ให้กินขนมแน่ๆเลยเนี่ย
เช็ดปากค่ะปากเปื้อนเช็ดปากค่ะลูก ปากเปื้อนเช็ด ปากค่ะลูกปาก
มักสวยมักงามเด้อบอกไว้ก่อน
มา
มักสวยมักงามคนผู้นี้ ลิปสติกแม่มันยี่สิบอันแล้วหาท่านที่เห็นอยู่ไปไว้เสียนี่
เสียไปแล้วนะ
ทางนี้ลูกทางนี้
ไปไหน
ทางนี้
ไม่มีใครอยู่ลูก
ตามไหมนะตาม
แมวเปล่า
แม่เป้า
แมวเปล่า
แม่เป้า มานี่ค่ะมานี่ไม่ไปไม่ไปตื่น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 เอารองเท้าลงมานะลุก
ไม่เป็นไร
ลูกค่ะ
ลุก
ไม่เป็นไร
ลูกค่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ no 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 เอนิดนึง
ไหนแม่เป่า ไหนตรงไหนแม่เป่าเที่ยง
เอาไม่นายเช็ดมูกให้หน่อยค่ะเช็ดมูกเลยค่ะ
ใส่โอตรงนี้
โอ้กอดได้ไหมคะกอดหน่อยค่ะ
กอดได้ไหม
เดินไปข้างหน้าค่ะเดินไปข้างหน้าไปแค่ไหนเลย
ขอก่อนหน่อยค่ะ
ยัง
ขอก่อนหน่อยค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะกอดไหนป้าแคทกอดไหนลูก
อีกนิดนึง
ใส่เกิบก่อน
เขินอยู่เขินอยู่
ใส่เกือบก่อนขอบคุณค่ะ
อ่ะลูกสิ
อ่ะให้แม่นาหอมแก้มหน่อยลูก แม่นา
ตัวไหน
ตูดอยู่ไหนคะ
ให้แม่ดมตูดตัวไหนคะ
ตูดตรงไหนนะ อืม
สิเดี๋ยวเป็นน้ำหมูอีแม่อาบน้ำให้
เป็นน้ำมูกเหรอคะ
ข้ามหมดได้เนี่ย
ไป
มันสิคำเพื่อนที่เอาลูกไปอาบน้ำอีกได้เนี่ย
ระวังรถระวังรถระวังรถ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยังลูกยังยังไม่ได้คิดตังค์ยังไม่คิดตังค์
เอาไปคืนป้าแขก
ยังไม่ได้คิดตังค์
มึงดูย่าท่านในใจ
ยังไม่ได้คิดตังค์เลย
เหมาจ่ายเลยลูก
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เหมาจ่ายเลย ไปหาคุณยาย
วันนี้ป้าแคทมา
เอามาคืนป้าแคทก่อนลูก
มาอุดหนุนร้านคุณยายนะคะ
เหมาจ่ายเลย
ลูกค้าจากทางไกลมาอุดหนุนร้านคุณยาย อ๋อจ่ายคุณยายเลยลูกจ่ายแล้วจ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้ว จ่ายแล้ว โอ้แตง ตึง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  ตึงครับขอบคุณครับแปะมือแปะมือ ขอบคุณครับ
ยังแม่ เออเอามาให้นะยายทุงเนี่ยฝากอันพี่แคทนะ
ขอบคุณครับ นั่งช่วยยัง นั่งช่วยยัง ที่ไหนคะ ที่ไหนคะอ๋อมาแล้วมาแล้วที่ไหนคะที่ไหนอ๋อไม่ไปพี่ฮงฮง พี่วัวลูกพี่วัว <laughs> พี่วัว ไม่ไปหรอกค่ะพี่วัว เออพ่อก่อนพ่อก่อนพ่อก่อนค่ะ พ่อก่อนพี่วัวอยู่ข้างนอกพ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่ออุ้มให้พ่ออุ้มนะคะมีพี่วัวได้ไงนี่ไง พี่วัวดูจากนี้เห็นพี่วัวไหมคะเห็นพี่ห้องห้อง พี่ห้องห้องมาแล้วค่ะ พี่ห้องเดินมาเล่นแล้วค่ะ หาพี่ห้องพี่ห้องงพี่ห้องกินข้าวยังคะถามไหมคะ พี่ห้องห้องกินข้าวยังคะ พี่ห้องกินข้าวแล้วค่ะนั่นพี่ห้องกินข้าวแล้วค่ะ ปามปามโอ้พี่มาซื้อหนม พี่มาซื้อหนม พี่มาซื้อหนม ตึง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  ไอ้ก็ไม่น่าก่อนเดี๋ยวป้าแคทจะกลับแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับป้าแคทก่อนค่ะ โน้อยู่ค่ะ หาโมเลนหาโมเลนอยู่
ตาบ่ว่างเลย
พี่เหล่งเล่นกับพี่ห้องค่ะ
คนเห็นโม
โอ
ตาบ่ว่างเลย
้ หมาน้อยมีหมาน้อยด้วย
เหรอคะ
ตึนตึนตึน หมา หมา
หมาน้อย
หมาน้อย ไม่เล่นเหรอพี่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 เล่นกับหมาแรงค่ะ
มาเงาก่อน
เห็นไหมเนี่ยหมาจะเหงาแล้วลูกหมาจะเหงาแล้วค่ะ
หมามันสิตาย
หมา หมาเหงา
โอ้ไม่เห็นมาเสือถีบแท้
ตึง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  โอ้ที่ไหนคะ พี่ห้องห้องพี่ห้องนอนแล้วลูก ห้องห้องนอนแล้วค่ะ ห้องห้องนอนแล้ว ห้องห้องนอนแล้ว เอายากอยู่นะช่วงนี้จะไปอย่างเดียวค่ะ
อันคนละ
ใส่เท้าใส่เท้า ใส่เท้าแล้วใส่เท้า
ก่อนลูกเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันที่ก่อน
ตรงดิ
โอ้นิชามาลาป้าก่อนเร็วมาลาป้าก่อนเร็ว ลาป้าก่อนเร็วค่ะ ลาป้าแคทก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อุ้ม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 สวัสดีค่ะ จับมือจับมือจับมือหน่อยค่ะจับมือหน่อยค่ะ
ค่ะ
พาไปกินเนื้อย่างมาไปกิน
เช็คแฮนหน่อยเช็คแฮนหน่อย
shake hand shake hand
พี่แคนจับมือ
ขอบคุณค่ะ
จับมือ
จับมือ
ขอบคุณค่ะ
ไปไปส่งไปส่งไป
ดึนดึนดึน
ไปไหม
ส่งไปส่ง
ไปชงไปชง
ไปไปไปส่งไปส่งไปส่ง
ไปไปไป
เอาได้ไป
ซื้อแล้วบ่ต้องมันกินบ่เมิดมันกิน
อันนี้ซื้อ
เอา
บ่เมิดดอกซื้อน้ำคนแล้ว
แค่นี้
เอาซื้อถุง
ในตู้ก็มี
อ่ะเดี๋ยวดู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 
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเขานี่เดี๋ยวเขานี่ถอยก็ได้
ครับ เลี้ยวเลี้ยวเข้าแล้วก็ถอยออกได้อยู่ บอกตอนนั้นมันจะไกลอยู่ครับเข้าบ้านนี่แหละ
ขนาดทางไหน